เอวเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหารติ อิสิปตเน มิคทาเย ตัตระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสี เทวเม ภิกขเว อันตาปภชิเตนะนะเสวิตัพพายโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุชนิโกอนาลิโกโยอนาถ สันหิโตโยจายังอัตตกิละมัฏฐานุโยโคทุกโขนะลิโยอนัตถสันหิโตเอเตเต ภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาภิกขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติกตมะ อาจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมะ ยาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยทีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณ กรณีอุปสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาลปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมานัสสุปายาสาปิทุกขาอัมปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนะภะละภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสม มุ ทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิลาคาสหคตาตตาตตาพินันทินีเสยทีทังกามตัณหาภาวตัณหาวิภาวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะ อเตสวิลาคะนิโรโทจาโคปฏินิสักโคมุติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรทคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโคเสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอัฏฐปาติญาณังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาติอาโรโกอุทปาติตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญ เยยันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาติญาณังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญา ตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปะนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทะทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหินังติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโท อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกข นิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตั พันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนา สุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพามเกสัสมณพามนิยาปชายาสเตยะ มนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยโตจักโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาสภมะเกสพัมมเกสัสสมณพามนิยาปชายาสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินาทิธานิปุนัพพวิโวติอิทะมะโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุงอมิอมัสมินจะปนะเวยากาลนัสมิงพัญญามาเนอายสมโต โกนทัญญาสาวีระชังวีตะมะลังธรรมาจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภักขวตาธัมมจักเกกุ ภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภคว ตาภาลานะสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปปติวัติยัง สมเนนวาพัมมาเนนวาเทเวนะวามาเลนวาพรหมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุง จาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงต ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธ มนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตา นังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานาลติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานาลตีนางเทวานังสัทธังสุตวาปาลนิมิตวสวัตติ วัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุงปาลนิมิตวสวัตตินางเทวานังสัทธังสุตวาพัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภวะ ภควตาภาลานะสิยังอิสิป ปัตตเนมิขทายเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปปติวัตติยังสมะเนนะวาพัมมะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหาเตนะขะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรัมมะ โลกาสัทโทอัพพุคชิอะ ยัญจะ ทะสะสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสะสัมปะกัมปิสัมปะเวทีอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะ เทวานังเทวา นุภาวังอัฏฐโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวตะโพโกนทัญโยอัญญาสิวตะโพโกนทัญโยติ อิติหิทังอายสมะโตโกนทัญญสะ อัญญาโกนทัญโยเตวะ นามังอโหสีติ